ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักยิ่งทั้งหลาย เรื่องของการตักวาความยำเกรงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้เราท่านทั้งหลายนั้น ได้ใช้เป็นสื่อในการแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงไม่แปลกในคุตบะห์วันศุกร์ทุกคุตบะห์ จะซอหรือไม่ซอจะใช้ได้หรือไม่นั้นจะต้องมีการสอนการบอกกล่าวกันเรียกร้องกันให้กลับมาสู่การตักวา การจำความยำเกรงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงทรงย้ำเตือนกับเราท่านทั้งหลายว่าว่าตะซะวะดูท่านทั้งหลายนั้นจงสะสมเสบียงเถิดวะค็อยรุซซาดิอัตตักวาและเสบียงที่ดีที่สุดนั่นคือ ความยำเกรงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญ แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับในฐานะที่เราท่านทั้งหลายอยู่ในยุคนี้ยุคที่ฟิตนะห์ความปั่นป่วนความระส่ำระสายนั้นท่วมท้นโลกของเรา เรื่องของคนเรื่องของสถานการณ์เรื่องของภาวะต่างๆที่หลั่งไหลบ่าเข้ามาในสังคมเรามากยิ่งกว่าน้ำที่ทำลายน้ำน้ำป่าที่ไหลหลาก นะครับที่พัดพา สร้างความสูญเสียยังไม่สร้างความอันตรายเท่ากับฟิตนะห์ความปั่นป่วนความระส่ำระสายบททดสอบต่างๆที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้ประสบนะครับท่านครับ อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้เผชิญกับบททดสอบต่างๆนานานี้ก็เพื่อให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้นำอีมานนำการศรัทธาการศรัทธากับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานำมาใช้รับมือ อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ต้องการให้เราประสบกับความสูญเสียไม่ต้องการให้เราประสบกับภัยพิบัติโดยไม่ได้รับอะไรแต่ยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องครับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเผชิญกับบททดสอบปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายนั้นก็เพื่อให้เรานั้นได้รับความดีในอายะกุรอานอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงทรงกล่าวย้ำเตือนกับเราครับกุลไลยูซีบะนาอิลลามากะตะบัลลอฮุลานามุฮัมมัดท่านจงประกาศ กล่าวเถิดว่าเคราะห์กรรมภัยบาลาความยากลำบากที่เกิดขึ้นมานั้น จะไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นนอกจากสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้เป็นคุณประโยชน์กับเราท่านทั้งหลาย ประเด็นต่อมาคือแล้วเราจะสามารถที่จะนำ ฟิตนะห์ความปั่นป่วนความระส่ำระสายนี้มาปรับใช้ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไรเราสามารถที่จะนำเอาปัญหาอุปสรรคเรื่องราวต่างๆที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมาให้เราที่เป็นเรื่องร้ายนั้นนำมาเป็นเสบียง นำมาเป็นตักวาได้อย่างไรคุตบะห์วันนี้นำจะนำเสนอสื่อเจ็ดข้อเจ็ดประการที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนกับเราให้ ได้นำเจ็ดประการนี้มารับมือมาแก้ไข กับวิกฤตกับเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเราทั้งปัจจุบันและอนาคตเพียงแค่ใช้เจ็ดประการนี้ครับเตรียมตัวเตรียมใจ และเข้าใจนำมาปรับใช้กับวิถีชีวิตของเรามั่นใจพี่น้องครับว่าเราสามารถที่จะเสริมสร้าง ตักวา ความยำ ความยำเกรงให้เกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจของเราได้อย่างแน่นอน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวกับเราท่านทั้งหลายซึ่งเป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์โดยท่านกล่าวว่าบาดิรูบิลอามาลิซะบอัน ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงรีบเร่งสะสมทำ สิ่งเจ็ดประการเจ็ดประการที่จะเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลายให้รีบรับมือให้รีบแก้ไขให้รีบหาทางที่จะเปลี่ยนแปลงให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นความดีให้เกิดขึ้นกับท่าน และท่านเสร็จแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ทรงกล่าวต่อไปว่าฮัลตันติซุรูนะอิลลาซะบอันท่านทั้งหลายนั้นไม่ได้รอคอยสิ่งใดเลยที่จะเกิดขึ้นกับในอนาคตของท่านนอกจากเจ็ดประการต่อไปนี้หนึ่งฟักรอนมุนเซียนความยากจน ความอัตคัดการขัดสนความยากจนที่ทำให้คนคนนั้นลืมนึกถึงการนำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจึงเห็นหรือเราอาจจะประสบกับตัวเราในภาวะที่เราขัดสนในขณะที่เรายากจนสิ่งที่เราคิดนึกในขณะนั้นส่วนใหญ่เราจะคิดถึงทำอย่างไรที่จะหาเงินทำยังไงที่จะให้ได้เงินมาครับตั้งแต่เช้าจดเย็นนะครับก็จะคิดก็จะคำนึงถึงเรื่องเงินเรื่อง เรื่องปากท้องจนทำให้ลืมนึกถึงการซิกรุลลอฮ์การรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือลืมนึกถึงการทำความดีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงปกป้องคุ้มครองเราให้รอดพ้นจากสภาสภาวะดังกล่าว นั้น ในขณะที่เรายังมีอยู่ในขณะนี้ไม่ได้อยู่ในภาวะที่ยากจนในขณะนั้นพอมีเงินพอมีทรัพย์ที่จะใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จงรีบเร่งทำเสีย วันนี้เวลานี้ ทำเดี๋ยวนี้อย่าเดี๋ยวก่อน มั่นใจไหมครับว่าวันข้างหน้าท่านจะมีเงินมีทรัพย์สินที่จะทำความดีเราไม่มั่นใจนะครับความจนความรวยเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในวิถีชีวิตของเราได้นั้นเพียงแค่ข้ามวันข้ามคืนอาจจะจนกลายเป็นรวยรวยกลับมาเป็นจนมีตัวอย่างเกิดขึ้นมีสถานการณ์พร้อมที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลาดังนั้นคำว่าฟักรอนมุนซียันครับ จงรับมือกับความจนที่อาจจะเกิดขึ้นความจนทำให้ท่านนั้น ไม่มีเวลาที่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นในขณะที่เรามีในขณะนี้จึงต้องทำการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้จ่ายทรัพย์ของเราที่มีอยู่นั้นไปในหนทางเพื่อการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ข้อที่สองพี่น้องครับ ข้อที่สอง ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงบอกกับเราว่า เอากีนันมุตกียัน ท่านไม่ได้รอสิ่งใดหรอกนอกจากในอนาคตของท่านอาจจะเจอกับภาวะความร่ำรวยแต่ทำให้ท่านนั้นทำความผิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีเงินมีทองแทนที่จะรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะพบว่าตัวเราหรือคนรอบข้างหลายๆคนพอมีฐานะมีความมั่งคั่งมีเงินแล้วลืมตัวนะครับ ไม่นับได้ไม่คำนึงไม่รำลึกถึงในวันเวลาที่เขามีความยากลำบากอยู่ครับนั่นคือนิสัยส่วนหนึ่งของมนุษย์พอมีความมีความมีความร่ำรวยแล้วแต่ขาดอีหม่านหรืออีหม่านน้อยแล้วทำให้เขาหลุด ทำให้เขานั้นขาดโอกาสที่จะการการทับการภักดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับเหตุดังกล่าวครับท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราว่ามัลฟักรอวัลลอฮิสาบานกับอัลลอฮฺมัลฟักรออัคชาอะลัยกุมจริงๆแล้วนั้นฉันไม่ได้กลัวว่าความจนจะมาประสบกับพวกท่านนะ แต่สิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลัวมากกว่าคืออัคชาอะลัยกุมอันตะนาฟะซะอันตุบซะตะอะลัยกุมุดดุนยากลัวที่ดุนยานั้นจะเปิดให้กับท่านกลัวท่านจะรวยกลัวท่านจะมีทรัพย์สิน เพราะส่วนใหญ่เมื่อมีทรัพย์สินมีความรวยแล้วนั้นก็จะลืมและแข่งขันกันสร้างความร่ำรวยเพิ่มยิ่งขึ้น สิ่งที่มีอยู่ที่จะขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนส่วนใหญ่นั้นกลับเลือกที่จะนำสิ่งนี้นั้นกลับสร้างความวิบัติให้กับตัวเองไม่ได้ใช้ไปในหนทางของอัลลอฮฺตามสิทธิที่จะต้องเขาจะต้องทำ นึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพี่น้องครับถ้าหากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้มีฐานะมีความร่ำรวยในขณะนี้นั้นอย่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮฺบอกว่า ท่านไม่ได้รอสิ่งใดหรอกนอกจากความร่ำรวยที่ทำให้ท่านนั้นฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานัยยะสำคัญคือในตอนนี้ที่มีอยู่มีความร่ำรวยอยู่นั้นให้ใช้ไปในสิ่งที่สร้างความพึงพอพระทัยกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เราขอบคุณอัลลอฮฺด้วยกับใช้ทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่นั้นเท่ากับเป็นการรักษาทรัพย์ของเราไว้ยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องครับการที่เราสำนึกในบุญคุณในความโปรดปรานในทรัพย์สมบัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราไว้นั้นเป็นการเพิ่มพูนนะครับทรัพย์ที่เรามีอยู่และอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุมหากท่านอะไรนั้นสำนึกในบุญคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงเพิ่มพูนให้นั่นคือข้อที่สองที่ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงเตือนกับเราไว้สาม เอามารอดันมุฟซิดันท่านไม่ได้รอสิ่งใดหรอกนอกจากความเจ็บป่วยที่สร้างความสูญเสียให้กับท่านสร้างความยากลำบากให้กับท่านท่านครับในขณะนี้ในขณะที่เรามีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พอที่จะเดินเหินทำความดีพอที่ลุกขึ้นลุกขึ้นมาทำละหมาดลุกขึ้นมาอ่านกุรอานได้ท่านจงขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดครับ เรามั่นใจไหมครับว่าสุขภาพของเรานั้นจะอยู่ สุขภาพที่ดีอยู่กับเราตลอดเวลาเราไม่มั่นใจแต่ส่วนใหญ่เราจะสังเกตคนรอบข้างหรือแม้แต่ตัวเราพี่น้องครับ ความเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยไข้เจ็บนั้นพร้อมที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลาโควิด สิบเก้า เป็นสิ่งที่เราไม่เคยได้คาดคิดมาก่อนแต่สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นและสิ่งนั้นสร้างความวิบัติสร้างความเสียหายให้กับเราดังนั้นในขณะที่เรามีสุขภาพดีในขณะที่เรามีความรอดปลอดภัยกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอย่าลืมขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าลืมใช้โอกาสนั้นตักตวงเก็บสะสมเสบียงการตักวาให้ได้มากที่สุดสุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากละหมาดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากทำความดีช่วยเหลืองานศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับนั่นคือข้อที่สามที่ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราครับว่าให้ จงเตรียมไว้จงระวังความเจ็บป่วยที่จะเกิดขึ้นกับเราข้อที่สี่พี่น้องครับเอาฮารมันมุฟันนิดันท่านไม่ได้รอสิ่งใดหรอกนอกจาก วัยชราที่ทำให้ท่านเลอะเลือน พี่น้องครับ หลายครั้งที่เราเห็นคนที่อยู่ในอยู่ในวัยผู้สูงอายุวัยชราครับเขาลืมบางครั้งละหมาดแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้ละหมาดทานแล้วก็ยังไม่ได้ทานอยู่ในวัยนั้นโอกาสที่จะทำความดีต่างๆนานานั้นไม่ไหวไม่มีกำลังไม่มีความคิดไม่มีความอ่านที่อยากจะทำแต่ในขณะนี้อัลฮัมดุลิลละห์เรายังมีกำลังมีความสามารถนะครับที่จะทำความดีต่างๆนานาให้รีบสะสมเสบียงในช่วงนี้ไว้เพื่อ ในวัยข้างหน้าที่เรานั้นอาจจะหมดโอกาสในการทำความดี ข้อที่ประเด็นต่อมาข้อที่สี่ข้อที่ห้า เอาเมาตันมุจฮิซัน นะครับท่านไม่ได้รอสิ่งใดหรอกนอกจากความตายฉับพลันที่อาจจะเกิดขึ้นกับท่านก็ได้พี่น้องครับความตายเป็นสัจธรรมที่เรายอมรับกันทุกคนไม่ว่าเชื้อชาติใดศาสนาใดความตายความตายเป็นหนึ่งในสัจธรรมที่สอนตรงกันเห็นตรงกันพี่น้องครับว่าทุกคนนั้นจะต้องมีชีวิตมีจุดจบ แม้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ชีวิตท่าน หมื่นปี พันปีร้อยปีก็ตามแต่สุดท้ายแล้วอาญัลก็ต้องไปถึงพี่น้องครับทุกคนนั้นจะต้อง จะต้อง ไปถึงวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดไว้ครับท่านอุมัรบินค็อฏฏอบจึงได้ทรงกล่าวว่าในแต่ละวันเนี่ย มีคนกล่าวว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน คนนี้ถึงคนนี้ถึงอาญัลของอัลลอฮ์คนนั้นถึงอาญัลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะลาบุดดะและจำเป็นจะต้องมีสักวันหนึ่งที่มีคนกล่าวว่าอินนะว่าอุมัรบินค็อฏฏอบนั้นได้ถึงอาญัลของอัลลอฮ์อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนพี่น้องครับคำนี้นั้น เป็นคำที่เตือนกับเราให้สติกับเรานะครับว่าเราอย่าหลงกับความสุขเราอย่าหลงกับภาพมายาที่อยู่ในโลกดุนยานี้ที่เป็นของปลอมอยู่กับเรานั้นไม่ได้ตลอดเวลาทรัพย์สินความมั่งคั่งเกียรติต่างๆนานาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาถ้าหากว่าเราไม่นำสิ่งนั้น นำเป็นสื่อที่เราจะได้แสวงหาการตักวากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับมันเป็นมันเป็นความมันเป็นเรื่องเศร้าครับเป็นเรื่องที่สร้างความสร้างสร้างสร้างความผิดให้กับตัวของเขาที่ไม่ไม่สามารถที่จะ นำโอกาสที่ยังมีอยู่นั้นทำความดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอัลกุรอานจึงกล่าวถึงคนคนหนึ่งพี่น้องครับในวันที่เขาไป ไปไปประสบ กับความยากลำบากในอัลลัมบารซัก ความยากลำบากในอาคิเราะห์เขากล่าวว่ากอละร็อบบีอิรญิอู อิรจุอูนีละอัลลีอะมัลุศอลิฮันฟีมาตะรักตุอัลลอฮ์ขอให้ท่านนั้นนำให้ฉันกลับมามาชีวิตมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เพื่อฉันจะได้ทำความดีเพื่อฉันจะได้เก็บสะสมความดีที่ฉันพลาดในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นคือคนที่ไม่มีโอกาสที่จะกลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอัลฮัมดุลิลลาห์ครับผมท่านทั้งหลายนั้นในวันนี้มีโอกาสพี่น้องครับที่จะปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงในความผิดต่างๆนานาในการที่เรานั้นจะสะสมเสบียงความดีเพื่อทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังมีโอกาสอยู่ยังมีลมหายใจอยู่แล้วเราปล่อยปะไปได้อย่างไรพี่น้องครับในเมื่อว่าความตายนั้นพร้อมที่จะเกิดขึ้นกับเราเมื่อใดก็ได้ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครั้งหนึ่งท่านได้ วาดสี่เหลี่ยม นะครับซึ่งเป็นตัวแทนว่าเราทุกคนนั้นอยู่ภายใต้สี่เหลี่ยมนี้และสี่เหลี่ยมนี้นั่นคือความตายที่รอบตัวเราอยู่นะครับพร้อมที่จะเข้ามาทางทิศทางใดได้ตลอดในทุกสถานการณ์แล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขีดลากเส้นจากจุดกึ่งกลางในวงกลมนั้นในสี่เหลี่ยมนั้นออกทะลุครับนอกเขตคือ เส้นที่นอกทะลุสี่เหลี่ยมนั่นคือ เต้าลุลอามัรเต้าลุลอามัน ความความคิดความอ่านนะครับที่ลืมความตายต้องการที่จะมีชีวิตต้องการที่จะได้ในเรื่องของดุนยานั้นมันมากจนกระทั่งว่าทะลุออกมาจากความตายที่ลืมความตาย ในลิสต์รายชื่อที่เรามีอยู่อยากจะได้สิ่งนั้นอยากจะได้สิ่งนี้ถ้ากาออกมาสิบข้อพี่น้องครับลองดูสิครับว่ามีอะไรบ้างที่เกี่ยวกับอาคิเราะห์ถ้าวันนี้ยังไม่มีในอาคิเราะห์หรือมีอาคิเราะห์น้อยกว่าในเรื่องของดุนยาปรับปรุงแก้ไขได้ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่นั้นท่านข้อที่ห้าท่านนบีจึงกล่าวว่า ท่านไม่ได้รอสิ่งใดหรอกนอกจากเมานอกจากเมาตันมุจิฮิซันข้อที่หก อวิดดัญญานท่านไม่ได้รอสิ่งใดหรอกนอกจากดัจญาลนะครับซึ่งเป็นอัชรอตุสซาอะห์เป็นสัญญาณวันกิยามะห์ที่ยิ่งใหญ่และมีความมีอันตรายมากที่สุดดัจญาลจะมาล่อลวงจะมาสร้างสถานการณ์ให้เรานั้นหลุดศาสนาและหนึ่งใน เรื่องราวต่างๆซึ่งเป็นบริวารเป็นลูกน้องของดัจญาลนั่นคือฟิตนะห์ความปั่นป่วนความระส่ำระสายของคนครับของสถานการณ์ยิ่งยุคใกล้อาคิรุสซะมานสถานการณ์คนนะครับสิ่งของต่างๆนานานั้นจะทำให้เรานั้นหลุดศาสนาจนกระทั่งว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวว่า คนคนหนึ่งนั้นยุสบิฮุมุมินันวะยุมซีกาฟิรอนตอนเช้านั้นเขายังเป็นมุมินยังเป็นผู้ศรัทธาอยู่ยังละหมาดซุบฮ์อยู่เลยแต่สถานการณ์โลกปัจจุบันทั้งคนทั้งของทั้งปัจจัยต่างๆนานานั้นทำให้เขาตกศาสนายามเย็นนั้นเขาตกศาสนาแล้วอันเนื่องมาจากความวุ่นวายสถานการณ์ต่างๆนานาที่จะชักนำให้เขานั้นหลุดศาสนาและนั่นคือดัจญาลและฟิตนะห์ความระส่ำระสายต่างๆที่จะเกิดขึ้นและสุดท้ายพี่น้องครับ อวิสซาอะห์ข้อที่เจ็ดพี่น้องครับท่านไม่ได้รอสิ่งใดหรอกนอกจากซาอะห์วันกิยามะห์ ที่จะต้องเกิดขึ้น จะช้าหรือเร็วก็ต้องเกิดขึ้นฟะอินนัสซาอะห์อะดฮาวะอะมัรเรื่องของวันกิยามะห์เป็นเรื่องที่มันรุนแรงมันยิ่งใหญ่ที่สุดเจ็ดข้อที่ผ่านมานั้นเมื่อเทียบกับข้อที่เจ็ดแล้วนั้นเรื่องข้อที่เจ็ดเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดวันกิยามะห์วันสิ้นโลกวันที่ทุกคนนั้นจะต้องฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่งหรือในวันที่เราวิญญาณเราออกจากร่างและเราอยู่ในอัลลัมบารซักก็ถือว่าเริ่มสตาร์ทในโหมดการศรัทธาต่อวันสิ้นโลกแล้วพี่น้องครับวันข้างหน้าเป็นวันที่เราต้องอาศัยอามานอิบาดะห์ต้องอาศัยตักวาความยำเกรงที่มีอยู่เป็นประเด็นสำคัญในวันนั้นเราไม่ต้องการอาหารในวันนั้นเราไม่ต้องการช่วยเหลือใดๆแต่ในวันนั้นเพียงแค่หนึ่งฮัสนะ หนึ่งความดีก็มีค่ายิ่งมีค่ายิ่งนะครับหลายคนต้องการที่จะหาความดีในวันนั้นนะครับไปหาพ่อเขาไปหาแม่เขาไปหาคนที่เขารักมากที่สุดในโลกดุนยานี้แต่คำตอบก็คือนับสีนับสีตัวใครตัวมันให้กันไม่ได้ในวันนั้นพี่น้องครับที่แม้หนึ่งความดีคนที่เรารักมากที่สุด เขารักเรามากที่สุดเขายังให้เราไม่ได้เลยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวคำที่กล่าวคำที่กินใจมากโดยท่านกล่าวกับท่านหญิงฟาติมะห์ลูกบุตรีของท่านว่าฟาติมะห์ เซรีมาชิตะในวันนี้ขอถ้าเธออยากจะได้สิ่งใดในเรื่องของดุนยานั้นขอกับยอขอกับฉันเพราะในวันกิยามะห์นั้นมาอักนีอันกะมินัลลอฮิชัยอาวันกิยามะห์นั้นพ่อไม่สามารถที่จะช่วยเหลือลูกได้นอกจากสิ่งที่ลูกทำไว้เท่านั้นอัลฮัมดุลิลลาห์ในวันนี้พี่น้องครับเรายังมีโอกาสที่จะทำฮัสนะหนึ่งความดีนะครับการกล่าวซิกรุลลอฮ์การทำซอดาเกาะห์การทำความดีต่างๆซึ่งเป็นฮัสนะความดีอันมากมายวันนี้ต้องรีบทำไปนะครับ เดี๋ยวนี้กับคำว่าเดี๋ยวก่อนจึงมีความแตกต่างกันเป็นอย่างยิ่งหะดีษเจ็ดข้อที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราไว้มั่นใจพี่น้องครับว่าถ้าหากว่าเราได้ฉวยโอกาสเจ็ดข้อเจ็ดประการที่เราจะต้องเผชิญเจอกันนั้นใช้โอกาสนี้ แปลเปลี่ยนเป็นโอกาสในการแสวงหาการตักวาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทำให้เราท่านทั้งหลายนั้นเป็นบุคคลหนึ่งครับที่ได้รับความดีความสุขความสำเร็จทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม